จัดไปครับสาย EV ครับไอ้ยา ไอ้ยาไป ไปครับ ลุยครับ ดูครับ เฮ้ย EV ครับเอนดูโรครับ นุ่มๆครับนุ่มๆครับ เฮ้ย หลบสิครับรอเลยครับ ไปแล้วครับ ไม่มีเกียร์ครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันครับ บิดอย่างเดียวครับ เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ โอ้โห ขึ้นสบายครับ หนีรถเกียร์สบายครับ <laughs> ไปไหนเนี่ย ฮะ
พี่ทายผมนะ
ไปแล้วครับข้ามมานี่ครับ นี่ครับนุ่มๆครับนุ่มๆครับ ไปครับ ไปไปไป เปิดคันเร่งหน่อย ขี่คนเดียวมันเหงาครับ ไปแล้วครับ จัดไปครับ EV Thailand ครับ โอ้โหแค่แตะๆครับ ติดตูดได้เลยนะครับ รถไฟฟ้าบ้านๆครับ หนีให้ออกครับหนีให้ออกครับ ไปไปไป ตามผานิชครับ ไปไปไป นี่ครับ EV ครับ เอาละครับ50ครับ50ไป เนียนมากครับ รถไม่มีฟรีครับ แต่คันเร่งนี่จอดตูดได้เลยครับ หนีให้ออกครับ โอ้โหความเนียนผมให้เป็นแบบ ความเนียนให้เต็ม10เลยครับ เกียร์ก็ไม่มีครับ เอาละครับมันจะมีปัญหาตรงนี้เลยครับ EV จะไปได้หรือเปล่าครับ โอ้โห เราเสียตรงเราไม่มีคลัตช์นะครับ รอดูครับ EV ไปได้หรือเปล่าครับ เอาเร็ว เร็วไป ด้วย โอ้โห อยู่ชิวครับ มันอยู่ที่ใจครับผม Enduro ครับ Enduro ครับ EV Enduro ครับ โอ้ยออกโค้งมันนิ่งมากครับไม่มีฟรีเลยนะครับ โจรออกเลยนะครับ โอ้โห โอ้ เจอขอนไม้ครับ ดักนิดหน่อยครับ จังหวะไม่ได้ครับ เอาละครับตั้มพานิชอยู่ข้างหน้าครับ ยาวๆครับยาวๆครับไปเลย อาจจะได้เสียวครับได้เสียวครับ <laughs> ได้เสียวต้องลงเนินนี่นะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มันดับเครื่องไม่ได้ครับ <laughs> ดับเครื่องเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องเหยียบเบรกไว้ตลอดนะครับ <laughs> มีได้เสียครับ มีได้เสียครับไปไปไป รถที่มันมีนี่เฮ้ย มันเข้าเกียร์ลาบได้อะ ไหลลิดๆเลย นี่เลยครับ แต่มันก็โอเคนะครับ ไปนุ่มๆครับ เดี๋ยวครับ ขาลงดินดำครับ เส้นห้วยแก้วนะครับ เฮ้ย เอาละครับ นี่ โอ้โห ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ ชิวๆครับ ชิวๆครับ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะจ๊ะ EV Thailand เดี๋ยวรู้จักครับรถไฟฟ้าครับวิบากไฟฟ้าครับ